สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่จะมาแชร์เมนูที่แบบหลายๆท่านขอเข้ามาเลยค่ะว่าช่วยคิดสูตรช่วยทำสูตรให้หน่อยนะคะว่าถ้าเราอยากจะทำเมนูไมโลเย็นนะคะเราจะทำสูตรยังไงให้แบบว่ามีความเข้มข้นของไมโลมีความหวานมันแต่ไม่หวานเจี๊ยบนะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเน่ก็เลยจะมาแชร์ให้ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นสูตรแบบ2สูตรเลยนะคะก็คือสำหรับสูตรแก้ว16ออนกับสูตรแก้ว22ออนนะคะในคลิปเดียวกันเลยค่ะ ก็สำหรับส่วนผสมที่ใช้ในคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะเมนูไมโลนะคะเราก็จะมีผงไมโลนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะมีนมผสมนะคะนมผสมอันนี้ก็คือเป็นนมข้นหวานบวกนมข้นจืดนะคะนมข้นหวาน2กระป๋องบวกด้วยนมข้นจืด1กระป๋องนะคะมารวมกันอยู่ในขวดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีนมสดรสจืดเอาไว้ top หน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แก้ว16ออนกับแก้ว22ออนเนี่ยเราจะทำสูตรยังไงค่ะ เตรียมแก้วก่อนนะคะลืมเตรียม สำหรับแก้ว16ออนนะคะเน่จะใส่น้ำร้อนมาที่4ออนค่ะ แล้วก็ผงไมโลนะคะ ไมโลนี้เน่จะตักมาที่3ช้อนตวงนี้นะคะนี่นะคะ3ช้อนตวง รับรองว่าสูตรนี้เข้มข้นค่ะ อร่อย ใส่ไปเลยนะคะ3ช้อน ช้อนตวงหรือว่าแบบช้อนโต๊ะก็ได้นะคะประมาณนั้น เสร็จแล้วค่ะเราจะมาใส่นมผสมนะคะก็แค่ออนครึ่งเองค่ะเห็นไหมว่าง่ายมากๆ <coughs> แค่นี้ค่ะเสร็จละ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะแก้ว16ออน top หน้าด้วยนมสดนะคะเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วก็ top หน้าด้วยนมสดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไมโลเย็นแก้ว16ออนทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแก้ว22ออนกันนะคะพอเป็นสูตร22ออนค่ะสำหรับร้านค้าที่ขาย22ออนนะคะเน่ก็ใส่น้ำร้อนมานะคะที่5ออนค่ะ ผงไมโลนะคะเราจะเพิ่มเป็น4ช้อนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นมผสมนะคะ2ออนค่ะ นมผสม2ออนหมายความว่าเป็นนมข้นหวานนะคะ40 ml แล้วก็ข้นจืด20 ml นะคะ เมื่อกี้นี้แก้ว16ออนเนี่ยลืมบอกนะคะนมผสมออนครึ่งหมายความว่าเป็นนมข้นหวานน่ะ1ออนแล้วก็ข้นจืดครึ่งออนนะคะถ้าคนไม่ได้ผสมกันเอาไว้ก็ ใส่ตามนี้ได้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแก้ว22ออน แล้วเราก็ท็อปหน้านมสดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับไมโลแก้ว16ออนกับ22ออนนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะว่าสูตรที่เราชงเนี่ยมีความเข้มข้นหวานมันแบบไหน เริ่มที่แก้ว16ออนนะคะ เรียกว่าไมโลก็เข้มดีนะแล้วก็ ความหวานไม่ได้หวานเจี๊ยบมากนะคะ เราก็จะได้มาเป็นไมโลที่แบบมีความไมโลอะนะคะแล้วก็ ไม่หวานมากนะคะก็หวานมันเนี่ยว่ากำลังโอเคนะคะแล้วก็เราก็ ถ้าเราชอบมันมากๆเราก็อาจจะ top ตอน top หน้านมสดอะค่ะใส่นมเยอะๆหน่อยก็ได้นะคะแต่นี้เนี่ยว่าก็โอเคแล้วนะ แล้วก็ชงง่ายๆแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูแก้ว22ออนกันค่ะ สีแบบไมโลเลยเนาะ แก้ว22ออนนี่เข้มข้น เข้มข้นเลยสูตรนี้นะคะก็คือได้เป็นแบบไมโล ที่แบบหวานมันนะคะโอเคเลยแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าไม่ได้หวานเจี๊ยบนะคะก็ถ้ายังไงลองดูค่ะสูตรง่ายๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับไมโลเย็นแก้ว16ออนกับ22ออนนะคะถ้าลองทำแล้วชอบหรือไม่ชอบหรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีมากๆเลยนะคะมาคอมเมนต์กันไว้ที่ข้างล่างได้เลยค่ะแล้วอย่าลืมกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel นะคะกดกระดิ่งกันด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ